สวัสดีครับผมร้าน Safezone Shop ครับวันนี้เราอยู่กับ S พัน อาร์ อาร์ นะครับผมอ่าเป็นตัวปีเก่านะครับผม แต่ว่าตัวปีเก่าก็ยังแต่งไม่เลิกเหมือนกันครับ วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับผม เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ก็เข้ามาเสริมหล่อครับ ก็เข้ามาใส่พวก ล้อมาเชสนะครับผม จานแต่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางสายฟ้านะครับผมแล้วก็ลูกค้าก็เอาคาร์บอนนะครับมาให้เปลี่ยนเพิ่มเติม อันนี้ของ ของเทอมยังว่างอยู่เยอะมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมคันนี้กันก่อนนะครับ ก็ทางร้านก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นี่เนียนๆครับผม ติดตั้งล้อแพงๆกับทางร้านไม่ต้องห่วงครับผม ไม่เป็นรอยแน่นอนครับนี่ โฟกัสกันให้ทั่วเลย ทางนี้บ้าง ปึ๊บ นี่นะครับผมล้อใหม่ยางใหม่ครับไม่ต้องเป็นห่วง นะครับล้อหลังเหมือนกัน นี่ เนียนๆนะครับผมไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ก็เหมือนกันทั้งสองฝั่ง ว่าล้อพวกนี้นะครับใช้การดูแลค่อนข้างยากลำบากนะครับผมการใส่ก็ยากลำบากนะครับถ้าใส่ไม่ดีก็เป็นรอยง่ายๆ อันนี้เลยต้องใช้เทคนิคเฉพาะนิดนึง นะครับ แบบเพื่อกันไม่ให้แบบเสียหายอะไรเพิ่มเติมนะฮะ อ๋อแล้วก็ เมื่อเปลี่ยนล้อนะครับผมเป็นล้อมาเชสนะครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับนี้ก็เปลี่ยนเป็นโซ่สเตอร์ของ อาร์ เค นะผมใส่เป็นโซ่นะครับผม ห้าสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับผมเป็นสีดำบุตรทองนะครับ เป็นตัวนี้แล้วก็สเตอร์หน้าก็ใช้เป็นของ อาร์ เค เช่นกันนะครับผมแล้วก็สเตอร์หลังก็เป็นของ อาร์ เค นะครับ เน้นใช้ทนๆนะฮะ เพราะว่าเป็นสเตอร์เหล็กทั้งหน้าและหลังเลย นะครับ ส่วนตอนแรกลูกค้าใส่ปั๊มแต่งมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่อันนี้เป็นขาเดิมนะครับขาจับปั๊มเดิมกับล้อเดิมนะครับ ใช้กับล้อแต่งไม่ได้ วิ่งหากันให้วุ่นมากเลยต้องขอขอบคุณพี่ตินะครับผมพี่ติโมโตเฮฟเว่นนะครับหรือว่าติเฮล โอ้โหหาของให้ทันใจมากนะครับ บอกเลยว่าวุ่นมากนะฮะเพราะว่าตอนแรกไม่รู้ว่าลูกค้าเขาเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรมาเรียบร้อยนะครับผมผมก็ลืมนึกอ่ะใส่ไปเรียบร้อยอ๋อ แจ็คพอตครับ อ่ะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้ก่อนเลยว่าเปลี่ยนปั๊มมาเรียบร้อยแล้วก็คือแอบไปแต่งมา ไปใส่ปงใส่ปั๊มมาเรียบร้อยเลย ไม่บอกเลยเพราะว่าเห็นกันวันก่อน รถเดิมมากเลยไปใส่ปั๊มมาอ้าวเฮียคันเดิมบอกว่าวะ <laughs> นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาชมรอบคันกัน ซื้อมาได้สามวันใส่ไปหมดแล้ว ก็ไม่น่ามีอะไรให้ใส่เพิ่มเติมแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปอัพลง Facebook ให้ดูครับผมว่าทั้งคันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ โซ่เดิมยังไม่ได้เก็บเลย นะครับผมจากเดิมเป็นห้าสองห้า ลดไซส์ลงมาเป็นห้าสองศูนย์นะครับผมแต่ว่าใช้โซ่เป็น จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู รับแรงกระชากได้แน่นอน นะครับ คันนี้ไล่เก็บคาร์บอนทั้งคันครับเหลือเพียงแค่ด้านข้าง ยังคงเอกลักษณ์ไว้อยู่แต่ไม่นานผมว่าคงเปลี่ยนแหละเพราะว่า ท้าย อันเดอร์ดง undertail ไปหมดแล้วสีดำๆในรถคาร์บอนไปหมดแล้ว นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับแฟนเพจของ Safezone Shop แล้วก็ YouTube ของ Safezone Shop ด้วยครับขอบคุณครับ